วันนี้นะครับผมเอา ASUS Vivobook มารีวิวให้ดูอีกแล้วนะครับ ซึ่ง Vivobook เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กตระกูลที่ผมรีวิวเยอะที่สุดในช่องนี้เลยก็ได้นะครับ กล้าพูดเลยเพราะว่าตัวเองยังเหนื่อยเลยนะไม่รู้ว่านี่มัน Vivobook รุ่นไหนวะอ่ะเอาเป็นว่า ASUS เนี่ยเขามี Line up Vivobook ที่เยอะนะครับ เพราะว่ามันมีสเปคที่หลากหลายตามงบประมาณที่หลากหลายจอแบบนี้ขนาดเท่านี้สเปคภายในแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือ Vivobook 16X รหัส X1603 นะครับ 16X คืออะไรก็คือสเปคภายในนะครับที่มันมี CPU รหัสเดียวพวก gaming ตัวนี้เป็น i5 12500H นะครับขนาดหน้าจอ 16 นิ้วนะครับเป็นโน้ตบุ๊กจอใหญ่นะครับพูดง่ายๆครับเนี่ย เป็นจอไซส์เดียวกับโน้ตบุ๊ก gaming แล้วก็ใหญ่กว่าด้วยนะปกติ gaming ส่วนใหญ่เนี่ย 15.6 ตัวนี้ 16 นะมันจะเป็น 16:10 มีแนวสูงมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วคนทำงานเนี่ยน่าจะชอบโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าสเปคในด้าน CPU มันแรงนะครับ แล้วก็จอเนี่ยมันใหญ่เต็มตานะครับ เอาไปทำงานตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยน่าจะถูกใจคุณเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะผมอยู่กับโน้ตบุ๊กตัวนี้มาน่าจะประมาณเกือบๆ1เดือนแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะรู้ข้อดีข้อเสียของมันหลาย ๆ อย่างนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีผมอ่านข่าวเนี่ยไอ้โน้ตบุ๊กตัวนี้แหละฮะผมใช้มา 3-4 อาทิตย์ละ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องดีไซน์ก่อนนะครับ Vivobook เนี่ยสมัยก่อนมันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้ดู high-end อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นวัสดุเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยดีแต่ว่าสมัยนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะเหมือนพูดง่ายๆว่า Vivobook สมัยนี้เทียบกับ ZenBook สมัยแบบ 2-3 ปีที่แล้วเป็นเกรดเดียวกันได้เลยนะครับ โดยที่วัสดุโดยรวมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเป็นหลักนะครับ ก็เป็นวัสดุที่ดูดีดูสวยงามนะครับ หลักๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูสีออกฟ้าๆนะครับเขาบอกว่าสีชื่อว่า Quiet Blue นะครับ ฟ้าแบบเงียบๆนะฮะก็มันก็เลยไม่ฟ้าซะทีเดียวครับ มันดูออกเป็นสีเทาๆที่มีอมฟ้าเล็กน้อยเวลาเจอสะท้อนกับแสงนะครับ มีโลโก้ ASUS Vivobook ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีการเป็นบุ๋มเป็น layer ลงไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าคุณไม่ชอบโลโก้เนี่ย คุณอยากจะเอาสติ๊กเกอร์อะไรมาแปะ คุณสามารถแปะได้โดยที่มันจะไม่ได้นูนขึ้นมานะครับ อันนี้ผมพูดเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่คนทั่วๆไปเขาทำหรอก แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้มีโลโก้อะไรไง ผมก็เลยพูดไปตามนั้นตามความรู้สึกของตัวเองนะครับ ต่อมาฮะ การเปิดฝานะครับตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่สามารถเปิดมือเดียวได้นะครับ หลายๆคนถามว่าตรงนี้ต้องรีวิวด้วยเหรอ เรื่องมาก picky เกินไปหรือเปล่านะครับ ก็จริงนะครับ เพราะว่าผม picky ไง ผมก็ต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของทุกตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่จำเป็นต้องรีวิวแล้ว รุ่นที่แพงกว่านี้เขาจะออกแบบให้เปิดมือเดียวได้ทำไมล่ะครับ หลักๆ แล้วมันแบ่งแยก segment ชัดเจนนะครับ โน้ตบุ๊กกลุ่มราคาประหยัด มันจะเปิดมือเดียวไม่ได้ แต่ว่ารุ่นแพงๆมันเปิดมือเดียวได้นะครับ หลักๆ เวลาคุณเข้าร้านกาแฟเนี่ยก็ถ้าเปิดท่านี้มันก็ดูเก้ๆกังๆใช่ไหมแบกของพะรุงพะรังเปิดมือเดียวได้มันก็ดูดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสตรงนี้ก็ข้ามไปได้นะครับ เพราะบางคนอาจจะไม่ซีเรียสก็ได้เพียงแค่ผมซีเรียสไงอ๋อเปิดมา แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ข้อติทีเดียวบานพับตัวนี้มันปุ๊บ 180 องศาได้นะครับ 180 องศาชันเข่าเล่นสบายๆนะครับ ถ้ามันแบบบางตัวไม่ได้มันก็จะใช้ไม่ได้ตัวนี้พอมันได้แล้วมันทำงานได้สะดวกขึ้นเยอะเวลาคุณแบบนั่งบนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่คนใช้อะอย่างที่บอกไป use case แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ และน้ำหนักบานพับของเขาเนี่ยถือโอเคนะครับ เวลาใช้ในรถแบบไม่กระเทือนมากเนี่ยมันยังพอใช้งานได้จอไม่ได้หยืยๆยวบๆแต่อย่างใดโอเค ถือว่าบานพับดีเลยนะครับ ยกเว้นว่าเปิดมือเดียวไม่ได้ ซึ่งบางคนอาจจะโอเคกับตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูตัวน้ำหนักเครื่องเขานะครับ ไม่ได้เบานะ ตัวนี้อยู่ที่ 1.87 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเทียบโน้ตบุ๊ก thin and light ทั่วไปก็ถือว่าค่อนไปทางหนักเลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าจอ 16 นิ้วนะครับ มันเป็น segment ขนาดเครื่องเท่า gaming notebook นะครับ และถ้า gaming notebook ไซส์เนี้ยมันจะ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่ได้มีการ์ดจอแยกอะไรที่มันซิ่งมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแบบชุดระบายความร้อนที่มันใหญ่โตมโหฬารพวก gaming notebook ก็เลยสามารถทำให้ขนาดเครื่องเท่ากัน แต่ว่าน้ำหนักเบาลงมากว่ากันได้นะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันนะครับว่า 1.87 เกือบเกือบ 2 กิโลกรัมเนี่ยคุณแบกมันไหวหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมถ้าแบก gaming notebook มาแล้วแบกแบบนี้ก็ไม่ซีเรียสอะไรเลย มาดูตัวจอกันต่อนะครับ จอ 16 นิ้วอย่างที่ว่าไปนะครับ resolution เนี่ยเป็น Full HD นะครับ เป็น 1920คูณ1200 นะครับ ไม่ใช่คูณ 1080 เพราะว่า scale เป็น 16 ต่อ 10 ไม่ใช่ 16 ต่อ 9 นะครับ แบบนี้ทำงานดีกว่า มีพื้นที่อะไรต่างๆ ให้ดูมากกว่าทั้งการตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพ หรือว่าการทำงาน Word Excel อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่องเฟซชาวบ้านเขาก็มีพื้นที่ให้ส่องได้มากกว่าด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณดูวิดีโอ YouTube อย่างเช่นคุณดูเทปเนี้ยเทปเนี้ยเป็น 16 ต่อ 9 นะครับ ถ้าคุณกด full screen มันจะเห็นบาร์ดำบนล่างอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเค แต่ว่าสำหรับผมผมไม่ซีเรียสหรอก เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นจอ 16 ต่อ 10 มันก็เป็น 16 ต่อ 9 แล้วมันก็มีบาร์ดำข้างล่างเป็นคางของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเลือกยังไงผมก็เลือก 16 ต่อ 10 นะครับ แบบนี้แหละฮะที่ผมชอบนะครับ panel เป็น IPS นะครับ ความเที่ยงตรงของสีมันก็ถือว่าโอเคนะครับ ในด้านของแบบโน้ตบุ๊กทั่วไปนะคุณจะไปเทียบพวก Vivobook OLED หรือว่า ZenBook OLED อะไรอย่างนี้ มันไม่ได้นะครับ เพราะพวกนั้นมันจอเกรดสูงกว่านี้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคุณใช้แบบนั้นมาแล้ว มองตัวนี้สีมันก็จะจืดๆไปสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณทำงานเฉยๆอย่างเช่นการตัดต่อรูปภาพเล็กๆน้อยๆไม่ได้ถึงงานแบบ production grade อะไรนะครับ ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์คุณได้นะ เพราะว่าเนี่ยมันบอกว่ามันรองรับ 45% NTSC มันก็ยังไม่ได้รองรับขอบเขตสีที่กว้างถึงขั้น production grade แต่ว่ามันก็เรียกได้ว่าพอใช้งานได้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนความสว่างเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 300 nit นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วมันไหวไหมอันนี้เมื่อเทียบกับ เดี๋ยวขอกดสว่าง อันนี้คือสว่างสุดแล้วนะครับ ก็ยังสู้ไฟสตูผมไม่ได้สักทีเดียวนะ โดยรวมแล้วคิดว่า indoor โอเค แต่ว่า outdoor ถ้าสมมุติว่าเป็นวันที่แดดจ้าๆหน่อยหรือคาเฟ่เปิดโล่ง มันอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ ถ้าอยากจะให้จอสว่างกว่านี้ ก็คงต้องไปโน้ตบุ๊กที่budget สูงกว่านี้นะครับต่อมานะครับก็จะเห็นว่าด้านบนของเขาเนี่ยมันมี Privacy Shutter ของกล้องเว็บแคมเขาเว็บแคมตัวนี้ ถ้าคุณกลัวโดนแฮ็กคุณก็ลากปิดไปเลยนะครับ แต่คุณภาพเว็บแคมผมก็ไม่ได้จะชมเชยอะไรมากนะ เพราะเป็นเว็บแคมตามมาตรฐานทั่วๆไปฮะลงมาที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด full size นะครับ แปลว่ามี number pad ให้มาด้วยนะครับทำงานเอกสารที่แบบ key Excel อะไรอย่างเงี้ยฮะทำบัญชี spreadsheet ชอบกันนะครับ แบบนี้เพราะว่ามันไม่ต้องมากดข้างบนเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่า layout ของมันเนี่ยเป็น number key ที่ไม่ได้ 100%เหมือนของ desktop นะ เพราะว่าตัวบวกมันอยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวลบอยู่ข้างๆกันตัว slash ขึ้นไปอยู่บนสุดเลย ติดกับปุ่ม power num lock มาอยู่ขวาสุดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณปรับความเคยชินก็ไม่มีปัญหามาหรอกครับ สามารถใช้งานได้ปุ่ม power ตรงนี้มันจะแข็งกว่าปุ่มอื่นๆนะครับ แล้วเวลากดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวลั่น เพราะคุณต้องตั้งใจกดจริงๆ มันถึงจะลั่นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีใครออกแรงแบบนี้กดลงไปอยู่แล้วนะครับ เนี่ยผมลองใช้น้ำหนักมือกดทั่วๆไปกับปุ่มข้างๆกับปุ่ม power เนี่ย ปุ่ม power มันกดไม่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันก็จะมีความเป็น Vivobook อยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมปุ่ม Enter เนี่ยมันจะมีลายขีดๆให้มันดูสนุกขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้น เพราะ Vivobook เนี่ยเขาไม่ได้เน้นหรูทีเดียวแต่เขาเน้นความเป็นวัยรุ่นด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคุณใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้คุณก็จะวัยรุ่นขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็ ว่ากันไปตามนั้นนะ ต่อมานะครับก็จะเห็นว่า ฝั่งเนี้ย layout ไม่ได้มีอะไรให้ตินะครับ ก็เป็น layout ปกติของโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ลูกศรขนาดเท่ากันทุกปุ่มไม่น่าจะกดผิดอะไรนะครับ มีไฟ LED backlit สีขาวสามารถส่องลอดออกมาได้ชัดเจน แต่ว่าก็ลอดออกมาแบบมองเห็นนะ ไม่ได้ดูพรีเมียมสวยงามอะไร เพราะว่าความคมชัดมันก็แน่นอนนะครับ ตามกลุ่ม budget โน้ตบุ๊กราคา 20,000 กลางของเขานะครับ feeling การใช้งาน ก็ถือว่าเป็น stroke ที่สามารถใช้งานได้จริงนะไม่ได้ตื้น หรือว่าไม่ได้ลึกจนเกินไปจนคุณแบบพิมพ์แล้วหงุดหงิดหรือว่าพิมพ์แล้วฟินอะไรนะครับ เพราะตัวนี้ผมว่ามันอยู่ใน range ของมาตรฐาน Tactile Response ก็จัดว่ามีในระดับที่โอเคแล้วกันนะครับ แนะนำว่าไปลองตัวจริงดีกว่า เพราะคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะต้องอยู่กับคุณไปตลอดอายุการใช้งานโน้ตบุ๊กนี้เลยนะครับลงมาในส่วนของ Touchpad นะครับก็จะเห็นว่า Touchpad เนี่ยมีขนาดใหญ่แต่ว่าเอียงมาทางฝั่งซ้ายนะครับแต่ถ้าคุณไม่นับไอ้ number pad เนี่ยมันก็ถือว่าอยู่ตรงกลางนะครับนี่เลยลองดูแบบนี้นะครับขนาดใหญ่ของเขามันก็ดีนะเพราะว่าคุณสามารถลากล่างสุดไปบนสุดขอบชนขอบโดยที่คุณไม่ต้องยกนิ้วได้นะครับ แล้วก็ sensitivity mouse ไม่ต้องปรับแบบละเอียดหรือว่าเร็วมากก็สามารถใช้งานได้ เช่นเดียวกันการกดครับก็สามารถกดได้ถึงด้านบนตรงนี้นะครับ ถึงแม้จะต้องออกแรงกว่านิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วยังใช้นิ้วเดียวลากและกดได้อยู่นะครับ texture ก็มือแห้งมือเหงื่อก็โอเค เพราะมันเป็นผิวแบบกระจกนะครับ สมัยนี้ผมคิดว่าผู้พัฒนาโน้ตบุ๊กเขาค่อนข้างจะลงตัว trackpad แล้วนะครับ ฝั่ง Windows เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่แล้วนะ สมัยก่อนถ้า trackpad ดีเนี่ยต้องเป็นของฝั่งค่ายผลไม้อย่างเดียวฝั่ง Windows สู้ไม่ได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยังสู้ค่ายผลไม้ไม่ได้ครับ แต่ว่ามันก็ดีจนถึงขั้นแบบคุณไม่ต้องต่อเมาส์แยกก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้มีสแกนลายนิ้วมือด้วยสำหรับคนที่ต้องการจะล็อกอินผ่านพวก Windows Hello Feature ของเขานะครับ สติ๊กเกอร์โดยรอบตัวเครื่องผมว่ามันเยอะไปนิดหนึ่งมี Core i5 มี Perfect Warranty Office Home Student Built In แล้วก็โฆษณาอะไรต่างๆของตัวเขานะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่ชอบคุณก็สามารถลอกออกไปได้นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อไปนานแล้วก็อย่าลอกดีกว่านะครับ ถ้าคุณซื้อไปไม่อยากมีคุณลอกแต่วันแรกเลย เพราะถ้าคุณเก็บไว้นานมันจะมีคราบสกปรกทำให้มันดูด่างนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบลอกสติ๊กเกอร์ทิ้งหมดอยู่แล้วสำหรับโน้ตบุ๊กนะ I/O ต่อมาครับ อันนี้จะเห็นว่าฝั่งซ้าย ไม่มีอะไรนะครับ มี USB Type A อยู่ 1 ช่องนะครับ ปกติโน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยฝั่งซ้ายมันจะเป็น main หลักและฝั่งขวา main รอง แต่ว่าอันนี้ฝั่งซ้ายเป็นรอง ฝั่งขวาเป็นหลักนะครับ เพราะที่เหลือเนี่ยมันมาอยู่ขวานะครับ มี DC in มี HDMI มี USB Super Speed 2 ช่อง แล้วก็ Type C Super Speed แล้ว combo 3.5 หูฟังไมโครโฟนครับ ก็พอร์ตการเชื่อมต่อ Vivobook ทั้งหลายเนี่ยมันจะดูกักๆสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าสมัยนี้ฮะมันเป็นสมัยที่ควรจะเป็น USB 3.0 Super Speed อย่างต่ำใช่ไหมแต่ว่านี่เขาก็ยังคงให้ 2.0 มาอยู่นะครับ บริเวณฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มี Super Speed จริง 2 ช่องนะครับ แต่ว่าช่อง Type C ของเขามันไม่ใช่ช่อง power delivery นะครับ ไม่ได้ออกแบบมาให้ทำ display output ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ที่ชาร์จนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้คุณยังคงต้องใช้ชาร์จแบบ DC in อยู่นะครับ เป็นข้อเสียเลย บางทีผมแนะนำใครซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ย ผมแนะนำอย่างแรกเวลาคุณชาร์จผ่าน PD ได้ มันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะ คุณสามารถใช้ที่ชาร์จเดียวกับมือถืออะไรต่างๆ ได้หมดเลย แต่ว่าตัวนี้น่าเสียดายนะครับ ยังคงเป็นโน้ตบุ๊ก gen ก่อนก็คือ คุณยังคงต้องพกที่ชาร์จของมันแยกอยู่นะครับ เมื่อกี้เสียบ PD เข้าไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อย่าไปว่าอะไรมากนะครับ สเปคแบบนี้กับราคาค่าตัวประมาณ 20,000 กลางๆ คุณก็คงจะหวังให้มันครบทุกอย่างได้ I/O พอร์ตการเชื่อมต่อที่ดีที่สุดคงไม่ได้อยู่แล้วนั่นแหละครับ ส่วนลำโพงด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามันอยู่บริเวณตรงนี้ล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการเอียงออกข้างนิดนึงนะครับ คุณภาพเสียงก็พอฟังได้นะครับ ตามสไตล์โน้ตบุ๊กมันไม่ได้ถึงขั้นที่คุณฟังแล้วแบบมีอรรถรสแต่ก็ฟังพอดแคสต์ไม่หงุดหงิด แต่ว่าฟังเพลงอาจจะหงุดหงิดนะครับ เพราะว่าทั้งเรื่องโทนเสียงกลางเสียงต่ำเสียงสูงมันก็ค่อนข้างจะแบนๆนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กยังไงมันก็คือโน้ตบุ๊กอย่างนั้น แต่ว่าโน้ตบุ๊กพวกที่มันดีๆหน่อยคุณก็อาจจะต้องไปมองไอ้พวกเกรด ZenBook ที่มันราคาสูงกว่านี้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่ามีมาให้อย่าไปหวังอะไรมาก แต่ว่าความดังเนี่ยจัดว่าทำได้โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูสเปคกันบ้างฮะ CPU เนี่ยครับรหัสมันเป็น H series นะครับ Vivobook แบบรหัส 16X เนี่ยครับมันจะเป็นสเปคคล้ายๆ Gaming นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ i5 12500H มันจะเป็น CPU ตัวเดียวพวกโน้ตบุ๊ก Gaming เลย มี TDP ที่ 45 วัตต์นะครับ 4 Performance Core 8 Efficient Core นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มันเป็น CPU ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่มากกว่างานเอกสารทั่วไปนะครับ หมายความคุณเอาตัวนี้ไปตัดต่อวิดีโอทำโมเดลลิ่งอะไรแบบงานเกรดเดียว gaming โน้ตบุ๊กได้นะครับ แต่ว่าเป็นงานที่ไม่ได้เน้นการ์ดจอ จะว่าอย่างนั้นดีกว่า ถ้าเน้น CPU อย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องซื้อ gaming ก็ได้ ซื้อตัวนี้ก็ได้ สเปคพอๆกันนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าระบบระบายความร้อนของเขาไม่ได้อลังการเท่าโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะแรงเท่ากัน แต่ว่ามันอาจจะดึงความแรงนั้นได้นานไม่เท่าโน้ตบุ๊ก gaming พอมัน boost ขึ้นไปสูงถึงระดับที่มันร้อนแล้วค่า clock ก็จะหล่นลงมา แต่ว่ายังไงก็ตามมันดีกว่าพวกไอ้รหัสที่มันเป็นรหัสสำหรับโน้ตบุ๊ก thin and light อยู่แล้วนะครับในเรื่องการทำงานโหดๆนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ memory ตัวนี้ให้มา8 GB เป็น on board DDR4 นะครับซึ่งก็ผมคิดว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับการทำงานพวกโมเดลลิ่งแล้วงานตัดต่อวิดีโอนะครับแต่มันก็เป็น on board อาจจะหวังอะไรกับมันมากมายไม่ได้อัปเกรดก็อาจจะไม่ต้องคิดถึงเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณคิดว่างานของคุณต้องการแรมมากกว่า8 กิกอาจจะไม่ใช่ทางเลือกของคุณนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้กราฟิกนะฮะก็มี Intel UHD มานะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ Iris Xe นะครับ โดยรวมแล้ว codec อะไรต่างๆ มันก็มีมาให้นะครับ เพียงแค่อาจจะยังไม่ได้อลังการเท่า Iris Xe เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าแนะนำนะครับ เน้นกันในเรื่องของ CPU เป็นหลักนะครับ ส่วนของกราฟิกแล้วก็ส่วนของ Memory อาจจะยังไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นนะครับ Storage นะครับให้มา 512 กิกนะครับ ตัวนี้ format แล้วเหลือประมาณ 476 นะครับ ซึ่งค่า read ประมาณ 2.2 ค่า write ประมาณ 1.1 กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ถือว่าใช้งานทั่วไปก็ลื่นดีไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าคุณบ้า benchmark หรือว่าโอนถ่าย footage เยอะๆตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดในตลาดนะครับ เพราะว่าดีที่สุดก็อาจจะมี3กิก4กิกจนไปถึง7กิกะไบต์ต่อวินาทีเลย ก็มีเช่นเดียวกันฮะทางด้านชิป Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็จะเป็น AX201 นะครับเป็น Wi-Fi 6 ธรรมดานะครับไม่ใช่ Wi-Fi 6E นะครับอันนี้ถามว่าจำเป็นไหมก็แล้วแต่คนจะมองเช่นเดียวกันนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นสูงกว่านี้พวก ZenBook เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้เป็น Wi-Fi 6E มานะครับแต่ว่า 99 หรือว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยมั้งเนี่ยในตลาดในประเทศไทยเนี่ยมันยังเป็น Wi-Fi 6 ธรรมดาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเตอร์มาตรฐานปัจจุบันตัวนี้มันก็สามารถให้ประสิทธิภาพได้เต็มที่ของเราเตอร์ปัจจุบันแล้วนะครับในขณะที่ Wi-Fi 6E เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับนี่แหละฮะเป็นจุดที่กั๊กของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับแต่ว่ากั๊กก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแย่ทีเดียวเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ 6E อยู่แล้วตั้งแต่แรกก็ได้ฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมนะครับ Vivobook ตัวนี้นะฮะราคาค่าตัวมันก็อยู่ประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ 26,990 หรือประมาณ 27,000 ก็ว่าได้นะครับ หลักๆแล้วนะครับมันก็เหมาะสมสำหรับคนที่ใช้งานเน้น CPU เป็นหลัก ต้องการจอที่มันใหญ่นะครับไม่ได้เน้นเล่นเกมมาก เล่นเกมพอได้ แต่ว่าคุณจะหวังไปเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันก็คงไม่ได้พวก AI Title เนี่ยอาจจะไม่ไหวเพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ on CPU เป็น UHD ไม่ใช่ Iris Xe ด้วยซ้ำนะครับส่วนการใช้งานอื่นๆมันก็ไม่มีข้อติอะไรนะครับเป็นโน้ตบุ๊กจอใหญ่ที่ใช้งานทั่วๆไปได้ดีเลย การท่องเว็บการเล่นเน็ตการตัดต่อรูปภาพโอเคนะครับแบตเตอรี่ผมไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าอึดมากๆนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ผมใช้งานมาคือทั้งวันผมว่าอยู่ได้แน่นอนนะครับผมใช้อ่านข่าวมา 3-4 อาทิตย์แล้วก็จะรู้มันเป็นอย่างดีนะครับว่าแบตเนี่ยแทบไม่ต้องชาร์จเลยนะครับแล้วก็ชาร์จไม่ได้ช้าด้วยชาร์จถือว่าค่อนข้างเร็ว และก็อยู่ได้ทั้งวันเช่นเดียวกันนะครับข้อติอะไรต่างๆ มันก็ตามสไตล์ Vivobook อะครับคือโน้ตบุ๊กมันก็ดีแล้วแต่เขาต้องตั้งใจตัดฟีเจอร์อะไรออกไปบางอย่างไม่ฉะนั้นตัวบนกว่าจะขายไม่ได้ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ I/O ที่มันไม่ได้แรงนะครับ เป็น USB Gen เก่าชาร์จ PD ไม่ได้ บางคนอาจจะไม่ซีเรียสแต่บางคนซีเรียสอย่างผมเนี่ยผมต้องการให้ชาร์จ PD ได้ตัวนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ ฝาพับอาจจะไม่ได้ feeling premium เหมือนตัวที่แพงกว่านี้นะครับ ก็บางคนอาจจะไม่ซีเรียสนะครับ แต่ผมก็ซีเรียสเช่นกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือไอ้พวก storage ภายในแล้วก็ชิป Wi-Fi เนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวท็อปสุดอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ซีเรียสอีกนะครับ คุณต้องลองถามตัวเองนั่นแหละว่าคุณเป็นคนที่picky แบบผมหรือเปล่า เป็นคนที่ต้องการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบผมหรือเปล่า ถ้าใช่หรือว่าคุณเคยจับโน้ตบุ๊กระดับพรีเมียมมาแล้วเนี่ย ตัวนี้แน่นอนนะครับ มันไม่พรีเมียม แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องรายละเอียดเล็กน้อยที่ผมว่าไป คุณไม่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ดีที่สุดในทุกจุด แม้กระทั่งรายละเอียดเล็กน้อยๆเนี่ย ต้องการความคุ้มค่าเป็นหลักในงบ 20,000 กลางๆ ต้องการสเปคแรงๆเนี่ย ตัวนี้มันตอบโจทย์คุณครับ